สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับผมก็มาต่อจากคลิป ที่แล้วนะครับที่ผมเกริ่นไว้ก็จะเป็นสูตรเลขวิ่งล่างนะครับสองสูตรนี้นะครับนำมาประกบกันนะครับก็จะได้ ข้อมูลสองตัวล่างนะครับ สี่ชุดนะครับเนาะตามนี้นะงวดที่แล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนั้นเป็น สามเจ็ดนะครับ ตำแหน่งสลับกันไปมานะครับสูตรเลขวิ่งอ่า ปักหลักสิบล่างนะครับ งวดที่แล้วเข้าตำแหน่งหลักหน่วยแล้วก็สูตรเลขวิ่งปักหลักหน่วยล่างนะครับงวดที่แล้วเข้าตำแหน่งหลักสิบนะครับก็ สลับตำแหน่งกันไปนะครับเนาะในงวดนี้เราก็จะมา คำนวณสองสูตรนี้นะครับแล้วก็จับประกบพบชนกันก็จะได้ข้อมูลสองตัวล่าง สี่คู่ชุดนะครับอ่าก็มาดู กันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาเริ่มที่สูตรแรกนะครับก็ยังเน้นไปที่ตำแหน่งหลักสิบอยู่เหมือนเดิมนะครับแม้งวดที่แล้วจะเข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับหกศูนย์แปดหกหกสองนะ สองตัวล่าง อ่าสามเจ็ดนะครับ สูตรหลักสิบสองสูตรนี้หลุดไปนะครับนะไปเข้าตำแหน่งหลักหน่วยก็ทิ้งไปเลยนะครับเดี๋ยวแอดจะหาสูตรใหม่นะครับนะตำแหน่ง หลักสิบนะครับเนาะ สูตรนี้นะครับใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับสิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง สองบวกสองได้สี่นะครับก็จะได้เท่ากับศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเอ็ดได้หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สองนะครับ สูตรแรกเด่นหลักสิบล่างนะครับอ่าหนึ่งสอง ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองนะครับ งวดที่แล้วเอาสองสูตรจับชนกันก็จะได้สี่คู่ชุดตามนี้นะครับนะสูตรแรกสามสี่ สูตรที่สองเจ็ดแปดนะครับอ่าเด่นตามตำแหน่งเลยนะครับตามตำแหน่ง ทีนี้เรามาดู ของงวดใหม่กันนะครับ สูตรหลักหน่วย หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับสิบบนหนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองอ่าเลขหน้าครั้งที่สองโทษที หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งบวกด้วยสี่คงที่หวังว่าจะไม่ชนกับสูตรแรกนะครับ สี่บวกสี่ได้แปดผลบวกหกบวกหกได้สิบสองนะสิบสองบวกสองได้สิบสี่ สิบสี่บวกสองได้สิบหก สิบหกบวกสามได้สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้ อ่ายี่สิบเจ็ดบวกแปดได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับสี่สิบนะครับได้ศูนย์นะครับ จากนั้นศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งอ่าชนกันที่เลขหนึ่งนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับจับชุดไหมนะครับ อ่าชนกันที่เลขหนึ่งนะครับ สูตรแรกได้หนึ่ง สองนะครับสูตรที่สองได้ศูนย์ หนึ่งนะครับอ่า จับชุดกันนะก็จะได้ อ่าหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง ตามนี้นะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะก็จะได้ข้อมูลสองตัวล่างสี่ชุดตามนี้นะครับตัวเลขอาจจะไม่ค่อยสวยนะแต่ก็ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับนะสำหรับข้อมูลสองตัว ล่างตรงนะครับสูตรนี้นะครับก็นำมาเป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ได้ไปวิเคราะห์กันหรือว่าจะมาจับชนนะครับสูตรนี้นะครับที่ ได้ตัวเดิมห้าเจ็ดนะครับอ่าได้ตัวเดิมห้าเจ็ดนะครับจับประกบ ห้าเจ็ดนะ เอาห้าเจ็ดประกบ อ่า หนึ่งศูนย์สองนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับเพราะสองศูนย์นี้ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งสองนะครับก็จะได้เป็น อ่า ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองนะครับศูนย์หนึ่งสองประกบด้วยห้าเจ็ดนะ ก็จะได้ข้อมูลสองตัวล่างนะครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองอ่าสูตรนี้ สวยกว่านะครับสวยกว่านะครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับก็เอามาเป็นข้อมูลและก็แนวทางนะครับ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับนะถูกใจก็ นำไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้ายังไม่ถูกใจก็รอดูข้อมูลนะครับ สองตัวล่างนะครับ ชุดเต็มนะครับกันต่อนะตอนนี้ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งข้อมูลของหลักสิบ ล่างนะครับส่วนหลักหน่วยล่างยังเดินอยู่เนาะ นะครับก็นำมาเป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่าน นะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้กันนะครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนท่านไปเท่านี้สวัสดีครับ